What's your name? What's your name? What's your name? ตกลงเราจะต้องพูดยังไงกันแน่ครับ ในคลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลย Hi everybody อ่าเมื่อกี้นะครับได้เกริ่นได้เกริ่นไปหัวคลิปแล้วนะฮะเรื่องของการออกเสียงนั่นเองนะครับ โดยที่ภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเรียกว่าเรื่องของ intonation intonation นั่นเองนะฮะซึ่ง intonation คืออะไรนะครับ intonation ก็คือการออกเสียงสูงหรือเสียงต่ำมีอยู่ สอง แบบใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ตัวแรกครับคือ falling intonation falling intonation ซึ่ง falling นะฮะ falling แปลว่าตก แปลว่าต่ำ แปลว่าลงข้างล่างอยู่แล้วนะครับผม อ่าคำตัวนี้นะฮะ มันก็จะมีเสียงที่ drop ลงมา อ่า ถ้ามันมีเสียง drop ลงมาเนี่ย แสดงว่าความรู้สึกมันน่าจะแบบว่าแบบดุดันอะไรอย่างเงี้ย นั่นเองนะครับ ตัวที่สองครับ คือเสียง rising intonation rising intonation ซึ่ง rising แปลว่าขึ้นนั่นเองนะครับผม ความรู้สึกของเสียงขึ้นแบบเฮ้อ hello มันก็จะเป็นเสียงที่ตื่นเต้นขึ้นมา ถูกต้องไหมครับ อ่า แล้วอ่าสองเสียงเนี่ยมันใช้ยังไง เราลองไปดูในคลิปนี้นะครับในลองไปดูในสไลด์ถัดไปนะครับผม ตัวแรกครับ falling intonation นะก็คือการทำเสียงลงต่ำนะครับ ใช้กับประโยคที่เป็นแบบสมบูรณ์แบบธรรมดา หมายถึงประโยคบอกเล่าธรรมดาธรรมดานั่นเอง เราไม่ได้ต้องการเน้นอะไรนะครับผมลองไปดูคำแรกนะครับ The weather is quite bad. The weather is quite bad นะครับคำว่า bad แปลว่าแย่ แปลว่าไม่ดี แปลว่าเลวนะครับผม The weather แปลว่าสภาพอากาศ เฮ้ย สภาพอากาศมันค่อนข้างแย่เนอะนะฮะ อ่า มันจะเน้นคำแบบ เออ เออ มันแย่ มันไม่ได้แบบ bad เฮ้ย มันแย่มาก หรือเปล่านะครับ <laughs> มัน มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผม อ่ะ เราลองไปดูข้อที่สองนะฮะ I want to go to London again. I want to go to London again. ฉันอยากจะไปที่ลอนดอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมลอนดอนอยู่ที่ประเทศอะไรจ๊ะ ลอนดอนอยู่ที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะฮะ เราจะบอกเหตุการณ์ธรรมดาธรรมดาน่ะ แล้วก็ลงเสียงลงต่ำเป็นธรรมดานะครับผม อ่ะ เราลองดูคำแรกนะครับ ตัวที่สีแดงตัวนี้ อ่านพร้อมกันครับ bad bad อีกครั้งหนึ่งครับ bad ไปดูอีกตัวหนึ่งครับ คำนี้ครับ again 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 แต่ออกเสียงแค่ again again ลองพูดดีๆนะครับ again again very good ต่อไปครับ falling intonation สามารถใช้กับคำถามแบบ ดับเบิลยู เอช question ได้นะผม ดับเบิลยู เอช question คืออะไร คือสิ่งที่เรารู้จักกันอยู่แล้วแหละนะคือคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what ใช่ไหมครับ ขึ้นต้นด้วย where ขึ้นต้นด้วย when ขึ้นต้นด้วย why who How และ which นั่นเองนะผมส่วนที่เหลือนะ how much how many อะไรก็ก็เป็นส่วนที่เสริมเข้าไปนั่นเองนะฮะอ่ะทีนี้เราลองไปดูนะครับ W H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  who ก็ W H แต่ which W H ด้วยแต่ทำไม how ถึง W H ตัวนี้นี่นะครับ นี่ไง W H อยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะเขาก็เลยว่า อ้าว how มันก็อยู่ในกลุ่มของ W H ซึ่ง W H เนี่ยไม่ต้องขึ้นเสียงสูงท้ายประโยคนะฮะ ลองไปดูนี่นะครับ Who's that? Who's that? นั่นคือใครอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะ Who's that? เราไม่ต้อง Who's that ไม่นะฮะ เราลงเสียงต่ำนะครับ Who's that นะครับ ข้อต่อไปครับ What is it? What is it? อะไรนะนะฮะเราทำหน้าไปด้วย What is what is it? What is it? What is it? นะครับผมอ่าต่อไปครับ Where is my book? Where is my book? Where's my book? หนังสือของฉันอยู่ไหนนะผมเป็นคำถามแบบอืมดูเธอทำหนังสือของฉันหายแน่เลย Where's my book? นะครับผมอ่าซึ่งเมื่อกี้เกริ่นไปที่หัวคลิปนะครับ ที่เราพูดว่า What's your name? What's your name? อ่าลองเขียนตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม What's your name นะครับ เราจะต้องขึ้นเสียงสูงไหมนะครับ เราลองดูขึ้นต้นประโยคนะครับ มันก็คือ W H ถูกต้องไหม ซึ่งมันก็คือในหัวข้อนี้ เสียงลงท้ายไม่ต้องขึ้นเสียงสูงนะ What's your name ธรรมดา What's your name อ่า ถ้าสมมติเราขึ้นเสียงสูงขึ้นไปนะฮะ What's your name เวลาถ้าแปลเป็นไทยนะฮะ เออเวลาถ้าแปลเนี่ยเหมือนฝรั่งได้ยินเนี่ย ฝรั่งก็จะได้ยินว่า คุณจากคุณชื่ออะไรก็จะกลายเป็นคุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรอ่ะนั่นเองก็จะเป็นอินเดียไปนั่นเองเนี่ย What's your name? What's your name? What's your name? ไม่ต้องขึ้นเสียงสูงนะครับผมอ่าคำต่อไปครับอ่าคำที่ลงเสียงต่ำเหมือนเดิมนะฮะอาจจะลงเป็นเสียงของประโยคที่เป็นคำสั่งที่เน้นนั่นเองนะครับอ้าวตัวนี้ชัดเจนเลยนะครับ ลองอ่านพร้อมกันนะครับสาม สี่ Sit down. Sit down. Sit down แปลว่าอะไรครับ นั่งลง เป็นประโยคคำสั่งนะฮะ นั่งลง ถ้าบอก sit down sit down นะฮะคำสั่งนี้จะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ นั่นเองนะฮะ ต่อไปครับประโยคถัดไปฮะ Don't make loud noise. Don't make loud noise นะฮะ noise แปลว่าเสียงดังวุ่นวาย เสียงดังแบบดังโหวกเหวกวุ่นวายน่ารำคาญนะผม loud แปลว่าเสียงดัง ดังแบบดังอะ่ะ เออ ดังก็คือดังอะ่ะ แต่ถ้า noise เนี่ยก็คือแบบวุ่นวายเข้ามาด้วย Don't make loud noise นักเรียนเงียบๆ อย่าเสียงดัง นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ เราไปดูที่ Rising intonation กันบ้างนะฮะอ่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สนุกนะฮะคือขึ้นเสียงสูงนะฮะคำถามอ่าสิ่งที่ตรงแรกนะครับก็คือลงท้ายคำถามแบบ ดับเบิลยู เอช question นะครับผมอ่า ดับเบิลยู เอช question คืออะไรคือคำถามที่ตอบแบบอ่าเอ้ยพูดผิดนะครับคือ yes no question คือคำถามที่จะเราจะต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะฮะโดยที่ถ้าเป็นภาษาไทยเราก็ถามว่าเฮ้ยเธอใช่ไหมใช่ไหมนะฮะเราก็จะขึ้นเสียงสูงไปกับเขาคำตอบคือใช่หรือไม่นั่นเองนะฮะลองไปดูตัวอย่างแรกนะครับ Are you a teacher? Are you a teacher? เธอคุณคุณครูใช่ไหมนะฮะคำตอบคือ yes I'm a teacher I'm a teacher นะเสียงต่ำลงแล้วนะเพราะว่าไม่ใช่ประโยคไม่ใช่ประโยคอ่าบอกเล่านะฮะเออไม่ใช่ประโยคคำถามพูดผิดนะผมอ่า Are you a teacher? Yes I am a teacher นั่นเองนะครับอ่าลองไปดูถัดไปครับประโยคที่สองครับ Can I drive a car? Can I drive a car? Can I drive a car? ฉันอ่าขับรถได้ไหมฉันขอขับรถได้ไหมคำตอบเป็น yes กับ no นะครับคำตอบเป็น yes หรือ no คือได้หรือไม่ได้นั่นเองต่อไปเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาแต่เราอยากให้มันเป็นประโยคคำถามนั่นเองนะครับเช่น I like a dog I like a dog ฉันชอบหมาครูชอบหมารักรักสัตว์รักสุนัขนะครับผมอ่าแล้วทีนี้เด็กอีกเด็กคนนึงก็เลยขึ้นมาถามบอกว่า you like it you like it you like it เนี่ยแปลว่าเธอชอบมันเธอชอบมันเหรอนะแต่ถ้าเราอยากไปให้เป็นคำถามเราสามารถขึ้นเสียงสูงท้ายคำถามได้เลยเป็น you like it เธอชอบมันจริงอะนะฮะอ๋อนี่ก็เป็นคำถามขึ้นมาจากประโยคบอกเล่าธรรมดาธรรมดานั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เราลองไปดูประโยคถัดไปครับ you go to school on Sunday นะครับผมอ่ะท่านครูครูบอกว่าอ่า I go to school on Sunday ฉันไปโรงเรียนวันอาทิตย์นะนะนักเรียนหลายคนอาจจะแบบเฮ้เห็นคุณครูไปโรงเรียนวันอาทิตย์ I go to school on Sunday นักเรียนเลยถามขึ้นมาครับ you go to school on Sunday เอ้าเธอไปโรงเรียนวันอาทิตย์เหรอ you go to school on Sunday นะครับอ่าคุณไปโรงเรียนวันอาทิตย์เหรอใช่ yes นั่นเองนะฮะอ่าคำถามที่เป็นประโยคแบบธรรมดาน่ะแต่เราขึ้นเสียงสูงตอนท้ายมันก็สามารถเป็นคำถามได้เหมือนกันนะครับผมเป็นแบบการพูดเลยแหละนะครับพูดแบบฝรั่งเขาใช้พูดกันเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ต่อไปครับหรือแม้แต่การทักทายการทักทายเนี่ยเราจะต้องมีเขาเรียกว่ามี mood มีอารมณ์ที่มันรู้สึกยินดีด้วยถูกต้องไหมเช่นแบบเราควรจะไม่ทักทายคนอื่นแบบ Hello good morning how are you แบบโอ้เหนื่อยแบบนี้มันไม่ควรที่จะไม่ควรที่จะมาทักใครนะฮะอ่าในการทักทายกันถึงเราจะป่วยแค่ไหนก็ช่างเราก็ต้องแบบเออสบายดี <coughs> สบายดีดีมาก ไม่ได้แล้วนะฮะอ่าในการทักทายเช่น เวลาทักทาย good morning good morning good morning ใช่ไหมฮะ มันต้องมีเสียงสูงขึ้นไปด้วย ถูกต้องไหมครับ หรือแม้แต่ตอนบ่าย good good afternoon teacher เราก็ลองเปลี่ยนเป็น good afternoon good afternoon teacher อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะฮะ เพื่อความสนุกสนานในการพูดภาษาอังกฤษนั่นเอง ถ้าเราลองหัดพูดแบบให้มันดูเป็นดูแบบเยอะๆขึ้นมานะฮะ การพูดภาษาอังกฤษจะเป็นเรื่องที่สนุกมากนะฮะ เน้นว่าสนุกมากนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ใช้สำหรับการพูดหลายอย่างเป็นการอธิบายว่าอันนั้นด้วย อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้เลยนะฮะ ลองไปดูนะครับ Yesterday เมื่อวานนี้ I went to the market ฉันไปที่ตลาดมา ฉันไปซื้ออะไรมาบ้าง I bought tomatoes, oranges and carrot ฟังเสียงดีๆนะครับ I bought tomatoes, oranges and carrot นั่นเองนะฮะ สิ่งที่เราพูดเนี่ยเราจะขึ้นเสียงสูงไป ซื้อชาเขียว ซื้อกาแฟ และซื้อโอวัลติน เราฟังเสียงดีๆนะคำสุดท้ายเนี่ยเราจะลงเสียงต่ำลงมานะครับ แต่การพูดแต่ละอย่างเนี่ยเราก็จะขึ้นเสียงสูงไป tomato, oranges and carrot นั่นเองนะฮะ นี่คือเสน่ห์ของการพูดภาษาอังกฤษคือการขึ้นเสียงลง เสียงขึ้นเสียงลงนี่แหละ คือว่ามันสนุกมากนะครับผม ลองไปฝึกดูนะนะครับ ลองไปดูแบบฝึกหัดครับ number one เสียงในข้อใดแตกต่างจากพวกนะ แต่ลองไปดูนะครับ เดี๋ยวครูจะลองอ่านให้ฟัง แล้วเราลองคิดไว้ในใจว่าเสียงข้อใดมันต่างจากพวกนะ ข้อ A What's your name? What's your name? เสียงขึ้นหรือเสียงลง ข้อ B ครับ Can you help me? Can you help me? Can you help me? ขึ้นหรือลง ข้อ C ครับ Will they study? Will they study? Will they study? อ่า ข้อ D dog ครับ Are you okay? Are you okay? Are you okay? ขึ้นหรือลง คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อที่ A นั่นเองนะครับ What's your name? มันลงเสียงต่ำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดูก็คือ What's your name ขึ้นต้นด้วย W H question เสียงมันลงต่ำอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ อ่า แต่ข้อที่ B C และ D dog นะฮะ ขึ้นต้นด้วย can will และ are ตรงนี้เป็นแบบ yes หรือ no question นั่นเองนะถ้าเป็น yes no question ใช่ไหม มันจะขึ้นเสียงสูงอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ ต่อไปครับ number two เสียงในข้อใดแตกต่างจากพวก ไปลองฟังอีกรอบนึงนะครับ You are very tall. You are very tall ในข้อ A นะครับ You are very tall อ่าข้อ B boy Where are you from? Where are you from? Where are you from? ขึ้นหรือลง ข้อ C ครับ Can you speak English? Can you speak English? Can you speak English?
และข้อ D dog ครับ It's not good. It's not good. It's not good. ได้คำตอบหรือยังครับ A B C หรือ D ข้อที่แตกต่างจากพวกนะฮะ คือข้อ ข้อ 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 C นั่นเองนะฮะ Can you speak English ตัวนี้จะมีเสียงสูงขึ้นมานะฮะ ทั้งที่ข้ออื่น You are very tall เสียงต่ำ Where you from เสียงต่ำ It's not good มันไม่ดีนะ ลงเสียงต่ำ แตกต่างจากข้อ C คือ Can you speak English เธอพูดภาษาอังกฤษได้ไหมนะขึ้นเสียงสูงขึ้นไปนั่นเองนะครับผมอ่าในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอ่า intonation คือการขึ้นเสียงต่ำและเสียงสูงนะฮะ หวังว่าในข้อสอบพวกเราก็คงจะจะลองจะลองออกเสียงดูเองก็ได้นะครับผมขอให้สนุกกับภาษาอังกฤษครับ สวัสดีครับ